เอาละสวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons TD ภาค 6 นั่นเอง จากคราวก่อนนั้นที่เราได้ทำการลุย Daily Challenge ในด่านนี้ ซึ่งบอกเลยว่า Perfect สุดๆ พอใจมากๆเรามีความสุขกับการเล่นด่านนี้มากๆ ข่าวดีครับ มันมาถึงกับด่าน Advanced Challenge อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งด่านนี้ชื่อด่านว่า MOAB Management นั่นเอง ผมไม่รู้ว่าความสุขที่ผมได้จากด่านนี้เนี่ย มันจะถูกหักลบกบหนี้ไปหมดกับด่านนี้หรือเปล่านะ หวังว่าจะไม่ ชื่อด่านมัน MOAB มันไม่ใช่ bomb MOAB Management เราต้องวางแผนในการจัดการ MOAB ให้ดี <coughs> ให้เงินทั้ง 12,000 ว้าว พลังชีวิตเรา 1 ให้เล่นได้ 3 ตัวกับด่าน 40 นั่นเองนะครับ Management เนาะ เซรามิก HP มันค่อนข้างเยอะนิดๆ แต่ก็ใช่ว่าสู้ไม่ได้ไหม ไป ลองไปดูแล้วกัน ต้องดูก่อนว่าด่าน 40 มันมาทางไหน ผมเดาว่ามันมาทางเนี้ย มันมาทางล่าง โอเค มันมาทางล่าง พลังชีวิตมันไม่ได้เยอะ กับเงิน 12,000 เนี่ยนะ ผมว่ามันให้เงินค่อนข้างดูถูกเราเหมือนกันนะ เยอะเหลือเกิน ถ้าเล่นเจ้านี่แล้วกินทิ้งไปเลยล่ะอ๋อเงินไม่พอ 21,000 ไม่ แล้วเราก็ลด cooldown ด้วยตัวเรือดำน้ำล่ะ อะไรประมาณนั้นอ่ะ อันนี้คือแบบว่าไม่ได้คิดอะไรมากนะ แล้วก็ลองคิดว่าเอ้ยมันจะใช่หรือเปล่านะไม่น่าใช่หรอกอะไรประมาณนั้น ลองดู ถ้าใช่นะ ผมจะบอกเลยว่าด่านเนี้ยเฉยมาก โอเค มีเงินอีก 1,000 ใครที่แอบช่วยสโลว์ได้บ้างสักนิดหนึ่งก็ยังดี รู้สึกว่าจะไม่มีนะ ช้อยนั้นจะไม่มีกับเงินแค่1,000 เดียวไง ถ้าเงินมากกว่านี้อาจจะได้ ไป ลองดู เหมือนจะได้นะเนี่ย จริงๆ เอ้ย แพ้เหรอ มันกดได้แล้วอ่ะ ต้องให้มันกินแถวนี้เลย มันกินข้างหน้านี่เลย โอ้ไม่ เมื่อกี้มันใกล้เกินไป ผมรู้สึกว่าวิธีนี้มันได้ ฮะ ไม่พลาดแล้ว เดี๋ยวนะ ไป ลองดูอีกทีหนึ่ง เอ้ยไม่ได้ครับมันพอดีเกินไป มันเหมือนจะได้แต่มันไม่ได้ นี่ไอเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าอาจจะใช่นะอย่างเช่นสมมุติเฉยๆนะ เราวางเจ้านี้เข้าไป ป้า เอาให้แบบว่าซื้อของได้ในราคาที่ถูก แล้วเราก็เล่น sniper ครับ โอ้โหเงินมันใช้หมดเลยฮะ ถ้าอย่างเงี้ยไม่น่าใช่ ถ้าอย่างเงี้ยไม่น่าใช่เพราะเราด่านนี้เราขายไม่ได้ประเด็น คือเราอาจจะยิงเจ้า MOAB ได้แบบไม่มีปัญหาแต่ว่า เจ้าเซรามิกที่อยู่ข้างในนั่นแหละที่จะเป็นปัญหา มันขาดมันรอดไปตัวหนึ่ง ตอนแรกอะผมกะจะเล่น sniper กับ druid สายจับไงก็ลองดูก็ได้นะ เราเล่น sniper ใช่ไหมสายเดิม เหลือเงิน 1,800 เราก็เล่น druid สายจับ เงินขาดไปจึงหนึ่ง แต่ชื่อด่านมัน MOAB Management มันต้องมี something ที่เราสามารถทำได้ดีกว่านั้นแล้วมันเหลือแค่ตัวเดียวด้วยเมื่อกี้ มันใกล้สุดๆผมบอกว่ามันใกล้สุดๆ ถ้าเราใช้ sniper ใหม่ เอามานะแล้วเรามีเงินเหลือ 1,800 ถ้าเราจะใช้ 1,800 เนี้ยในการขยี้ ไม่ หาอะไรก็ได้ที่สามารถสู้กับเจ้าตัวเซรามิก4ตัวได้ คือ sniper มันจัดการได้3แน่ๆเลยเมื่อกี้ชัดเลย พี่เดี๋ยว ถ้าเราเพิ่มเข้าไปละ 1,800 ใช่ไหม ราคาเท่าไหร่550ไม่พอครับ แต่อย่างน้อย เราสามารถเพิ่มอะไรได้บ้าง โยนน้ำยาได้เร็วขึ้น ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่มันจะ damage เพิ่มเท่าไหร่ในการต่อสู้กับ MOAB ไง มันอยู่ที่ว่า มันหนีไปได้ตัวหนึ่งนั่นแหละ เดี๋ยวนะ MOAB Management เหรอชื่อด่านมันก็นะ ถ้าเราเปลี่ยน sniper เป็นสายอื่นล่ะเป็นสาย Bouncing Bullet แทน ผมว่าไม่ work ฮะ Bomb Shooter สาย MOAB Assassination มันทำ damage ได้แรงสำหรับการต่อสู้กับ MOAB มากๆตัวอย่าง สมมุติว่าเราอัพไปเลยแล้วกัน แล้วเราก็เพิ่ม do it สายจับ แล้วก็มีใครสักตัวหนึ่งเอาใช้มิดก็ได้อะคอย buff ให้ นิดนึง ลองดู ผมอยากได้ Acid Pool ไม่ใช่อะไรหรอก แต่เงินอะเหลือเยอะเอาการเหมือนกันนะ <coughs> งั้นเราเป็น bigger ไหมโอ้ใช้เงินเกือบหมด อาจจะใช่ก็ได้ อันนี้คือเล่นสายยิงเองครับ เก๋าจิ้งตัดเอง เก๋าจิ้งแพ้ไป มันใช้ skill ไม่ได้ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเป็นแค่ tier 3ยังจะดีสักกว่า เงินไม่พอ อันนี้ก็เงินไม่พอครับ สาย transform ไหม transform กลายเป็น monster พลังโจมตีโหดร้าย เราลอง transform มันดูดีกว่า แต่ว่าปัญหาของเราคือ cooldown ครับ โอ้เจ้านี่มี Shell Shock Shell Shock มัน stun ไง 750เป็น 1,250 1,750 2,650ลองดู ไม่ได้หรอกเนาะเพราะว่า cooldown เจ้านี่มันจะไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำ ผมคิดอะไรอยู่เนี่ยฮะคิดอะไรอยู่ <coughs> เจ้าเนี่ยมีความใกล้เคียงที่สุด มันไม่มีอะไรที่แบบว่าสโลว์ได้เลยเหรอ มันไม่มีใครที่สโลว์ได้ แพงไปเฮ้ย MOAB Press MOAB Press ก็อาจจะดีนะ ลองดูพลังเขาก่อนเฉยๆ ผิด อัพผิด อัพผิด เอา MOAB Press เพราะมันใช้เงินไม่ได้เยอะไง ผมขอดูว่าเราสามารถใช้เงินได้น้อยที่สุดในการทำลาย MOAB เนี่ย ตัวอะไรบ้าง ไม่ work แฮะ มันไม่พังไง แต่มันช่วยได้เยอะอยู่ win rate ให้เล่นสาย โอ้ <coughs> Reduce ability cooldown อย่างนั้นนะ Turbo Charge ก็น่าสนใจนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นอะ Management อย่างนั้นนะ ยอมเสียเงินเยอะครับ โอ้โห เสียเงินเยอะจริง โอเค Bomb Shooter อาจจะอัพถึงก็ได้นะ 1,500 ไม่ถึง เฮ้ย ถ้าเราอัพอันนี้ด้วย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ยอมเสียเงินในข้อนี้เพื่ออัปเกรด ในราคาที่ถูกลง ยิ่งจนเข้าไปใหญ่ครับ <laughs> ยิ่งจนเข้าไปใหญ่ แต่ไม่เป็นไร เราก็ยังวางได้อยู่ดี นิดนิด faster อ่ะ วางอัพได้แค่นี้เอง ไม่เหลืออะไรแล้ว เอานี้ก็ได้ไหม ตีได้เร็วแล้วนะ ไม่นะ Bomb Shooter ไร้ประโยชน์สุดๆ มันไม่พอครับเฮ้ย มันพอ <coughs> ถ้าเราไม่อัพแบบนั้น เราจะมีเงินมากขึ้นด้วยซ้ำ หมายถึงว่าถ้าเราไม่ไปอัพ สายล่างให้มันเสียเวลา มันก็จะมีเงินมากขึ้นอีกหน่อย 1,200 1,200อย่างนั้นเหรอ ผมไม่รู้อะว่าจะเล่นตัวไหนดี จริงๆแล้วเนี่ย เงินเหลือ10อะ คือมันพังนะ แต่เราฆ่าไม่ตายไง <coughs> เรากลับไปมองข้อเดิมไหม เรากลับไปมองข้อเดิมดู ข้อเดิมก็คือวิธีนี้ แล้วเราก็ลดคูลดาวน์มันด้วยท่านี้ <coughs> ขออภัยกับคอผมจริงๆเลย คืออะไรก็ได้ที่ช่วยหยุดเขาได้แค่ จิ๊ดเดียวเท่านั้นอะผมขอให้มันแบบหยุดได้แค่เสี้ยววินาทีเดียว1 วิมันเยอะไปแต่ขอให้หยุดได้แบบแค่นิดเดียวอะผมชนะเลย ใช่ไหมล่ะ MOAB Management เนาะ มันนับไม่ถึงนะสิ ถ้าแบบว่ามันได้ทีหนึ่งหรือมันขายได้นะโอ้โหจบเลย เกมนี้มันขายไม่ได้ด่านเนี้ย วางเล่นๆผมไม่รู้จะวางอะไร ประเด็นนะมันอยู่ที่การกด skill นี้ครับกดรัวๆเลย อุ้ยได้แฮะ แล้วมัน management ตรงไหนอ่ะ ผมดูคำตอบคนอื่นได้ไหม อย่าใช้เหมือนกันนะผมจะแบบเฮ้ย มันชัดเจนมากเกินไปแล้วตอนแรกเราพยายามแล้วอะ อุ้ยเขาไม่ได้ใช้เหมือนเรา อุ้ยเขาใช้ทุกคนใช้ไม่เหมือนกันเลยอย่างเงี้ยดีเนี่ยเราสามารถหนึ่งเราสามารถกินได้แต่ว่าต้องกด skill ค่อนข้างแบบ ค่อนข้างรัวมากๆเนาะ เอา อ๋อโอ้โหคนนี้ มันให้เงินมา 12,000ก็จริงอันนี้อีกวิธีหนึ่งนะมันให้เงินมา 12,000ก็จริง <coughs> แต่ว่า เวลาเราคิดจะเล่นเจ้าดูอิดสายเนี้ย เงินมันขาดอยู่ใช่ไหม ลองยิงให้โมให้มันพังครับ เรากด up skill up level นั่นแหละ <laughs> อันนี้ก็ได้อะอันนี้ก็ได้ มีอีกนะ แต่ละคนเนี่ยเล่นด่านนี้ไม่เหมือนกันเลยครับสักคนเดียวนะ ส่วนคนนี้เขาจะใช้วิธีไหน อันนี้วิธีที่2ก็ผมก็ลืมมองว่าเงินมันก็มีผุดขึ้นมาได้ คนนี้เขาใช้เรือดำน้ำครับ เรือดำน้ำครับ tier 4บวกกับ Alchemist เอาให้ buff ได้ เป็น tier 3เป็น tier 3หรือ4นะ tier 4อันนี้คือวิธีของเขานะ ก็ได้อีกอันนี้ก็ง่ายโอ้โห อันนี้ก็ดูง่าย เนี่ยแหละมีวิธีประมาณนี้ให้ทุกคนเลือกมีอีกนะครับ คนนี้ใช้บุมแรงจะเลือกดูให้หมดเลย ดีเหมือนกัน คนนี้เขาวางบุมแรงเอาไว้แป๊บนึงนะดูแป๊บ แล้วก็ Bomb Shooter ครับ ไว้ข้างๆกัน Bomb Shooter เป็น tier 4เหมือนกันครับ บวกกับ สายนี้เพื่อเพิ่ม Attack Speed จะเหลือเงินอยู่ 2,500 เขาก็จะวาง Alchemist เอาไว้แค่ buff เจ้า Bomb Shooter เท่านั้น จะ buff แค่ Bomb Shooter เท่านั้นแต่ เขาอัพอะไรต่อ เขาอัพแค่นี้แหละ เรียบร้อยครับ ลุย ชนะจริงๆเหรอ โอ้โห ชนะจริงๆด้วย โอ้เอาเป็นว่านะ มีหลายวิธีมากๆ ให้คุณได้เลือกครับ ชื่อด่านเลยชื่อว่า MOAB Management การจัดการของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ของผมคือใช้วิธี กินเอา No brain ที่สุดแล้วกินเอา มันง่ายที่สุดในการต่อสู้กับ MOAB อยู่แล้ว จริงไหมล่ะ แค่ cooldown มันกดถึงก็จบเลย กินแมะ เรียบร้อย สบายใจครับ โอเคครับ ประมาณนั้นก็ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมpunzahoneyคงจะต้องขอขอบคุณในการรับชมมากๆ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม